โอ้หลักเจ็ดนี่นะเอาอีกแล้วหน้าตลาดสีไข่เพื่อเด้อมาบัดนี้นะท่วมนะ นักนวงนักนวง แต่ว่าฝนนี่แห้งหลาย โอ้ห้านขาประจำได้นะ หลักเจ็ด เริ่มพุ่นแหละหน้าตลาดสีไข่มาแล้วท่วมเนี่ยแห้งนักคนวานนี้ ทางเลี้ยวเขาลักเจ็ดกระท่วมหมดนะนะต้องไปโรงงานตัดหยิบนะ ฝนแห้งทางขุม โอ้ยเสียหลายได้ทางเนี่ยนะ นักนวงนักนวง คนหลายปีนี่นะ สองมือนี่นี่ โอ้ยน้ำ มันรถหุ่นใดตายแล้วนะใต้ขอทางมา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 ละ ผู้สาวจะลุยน้ำไหม ยาวเหยียดเลยนะแถววัดไต่น้อยแห้งนัก ทางเข้าสังเจียงเนี่ย รถจักรเนี่ยไปบ่ได้แล้วเซ็ตแล้วเนี่ยนะคลิกไอ้กันนี่นะ เซ็ตอีกละ คันนี้กะ รถจักรนะถือว่าไปบ่ได้เด้อรถจักรนี่นะว่าหน้าวัดไต่น้อยเลย หน้าวัดไต่น้อยหน้าบ้านปักกิ้งขจี โอ้นักนวงนักนวง ถือว่าทั่วมาตะลักสองจนฮอดตลาดโกโพก็ยังบ่เซานั่นเนี่ยนะ
เด้อผู้ใดพี่น้องไปเที่ยวทางเส้นเส้นทางหนองแตงหนองเนี่ยแล้วไปบ่ได้นี่รถใหญ่ รถใหญ่คันสูงเนี่ยนี่ไปได้รถจักรไปบ่ได้เลยน้ำท่วม ท่วมตั้งแต่ไฟแดงลงมาพี่นะ ใครที่เที่ยวทางเส้นนี้ให้ระมัดระวังเด้อ รถจักรมันเคิง ขึ้นเทิงเขาเทิงอ่านอ่านรถจักรคนแหละ ไปบ่ได้เลยนี่นะปุ่น ท่วมตั้งแต่ไฟแดงลงมาเบิ่งนู่นนี่เบิ่งนู่นนี่น้ำนี่นะ ข้าพเจ้าสิไปเวียกกันยังไปบ่ได้นี่นะ คาอยู่นี่เลยนี่นะถ่าถ่าน้ำลงนิดหน่อยรถจักรคันได้ไปได้บ่บืนไปบ่รถจักรบืนไปค้าบ่ล่ะนี่มันมันท่วมรถจักร อืมใครที่เที่ยวเส้นทางหนองเหนียวหนองแตงให้ระมัดระวังเด้ออย่ามาเด้อให้เวิ้งไปทางดงนาซก น้ำท่วมหนองเหนียวไปบ่ได้ได้ขี่เรือข้ามแล้วนี่นะ จะรถใหญ่ไปได้รถจักรไปบ่ได้นี่นะ รถจักรไปแล้วก็ไปตายเครื่องทางนี่นะเฮ็ดจังได๋นี่นะ สิไปเวียกก็ไปบ่ได้นี่นะพุ่น เบิ่งจะน้ำท่วมไปบ่ได้นี่ได้รถจักรก็ไปตายหั่นรถอ้ายนี่ตายเดือนที่สองมันก็คืนพุ่น น้ำขึ้นเขาเทิงรถพุ่น น้ำท่วมไปบ่ได้คันรถคันรถจักรบืนไปก็แม่นดับเด้อพี่น้องเด้ออย่าสุมาเด้อทางเส้นทางหนองเหนียวหนองแตงบนไฟแดงหนองแตงลงมาหารค่อยหนองเหนียวบนขายดินจีนี่นะ น้ำท่วมแห้งเด้อน้ำท่วมแห้งท่วมจนขึ้นเทิงห้องรถจักรจนว่าหัวเทียนกระบิวน้ำเข้ากระบิวเข้าหัวเทียนเบิดนี่นะ น้ำท่วมบ้านเฮานี่นะ รถจักรปะบืนไปก็แม่นดับแล้ว สิไปเวียกก็บ่ได้ไปนี่นะสิไปเวียกก็บ่ได้ไปเด้อพี่น้องเด้อแซบอกต่อกันไปเด้อ ตั้งแต่เส้นทางหนองเหนียวหาตลาดลาโอซี่นี่นะ มันไปบ่ได้เลยนี่นะบนไฟแดงหนองค้อยหนองเหนียวนี่นะ น้ำท่วมตั้งแต่เมื่อคืนที่สิบเอ็ดโมงค่ะพระเจ้ามาสิบเอ็ดโมงก็ยังน้ำท่วมแล้ว มีแต่รถรถใหญ่ไปนี่รถฮุนไดคันนั้นไปก็ตายลักงักอยู่กลางทางเลยนะนะ พูดความจักเลิกบ่เลิกพุ่น จักหลายบ่หลายตั้งแต่ตีนตั้งแต่ตีนค้อยหนองเนี่ยจนสุดไฟแดงพุ่นน่ะน้ำท่วมนี่นะ ไปเวียกก็ไปบ่ได้นี่นะ ไปเวียกก็ไปบ่ได้เลยเฮ็ดจังไดนี่นะ อ้าโตภาคอยู่ ท่วมคักท่วมแน่เด้อท่วมแห้งก็สุดแล้วนี่เด้อนี่เด้อ ท่วมแห้งก็สุดแล้วนี่พุ่น อืม ไปก็ไปบ่ได้นี่นะไปก็ไปบ่ได้ ไผสิเที่ยวทางเส้นนี้ให้ระมัดระวังเด้อเส้นทางหนองเหนียวหาหนองแตงรถจักรบืนไปกันเป็นตายกลางทางเนาะไปบ่ได้ไปบ่ได้ถ้าเบิ่งรถจักรคันนี้เด้อไปแล้วมันลักงักอยู่กลางทางโลดไปบ่ได้เด้อเส้นทางหนองเหนียวหนองแตงในเบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งให้เบิ่งเด้อรถใหญ่ไปนี่แม่นดับเด้รถจักรสองเอ้ยรถจักรคันขี่ไปเมื่อกี้ได้จูบใช่ป่ะเด้ค่อยตายเลยวันนี้ได้ไปเป่าหัวเทียนก็บิวอีกหันน้ำเข้าหัวเทียนหั่นน่ะเออพูดป้ามาท่วมรถไฟแดงพุ่นน่ะมาคือเทิงไฟแดงพุ่นน่ะส่วนนี้นี่น้ำท่วมแห้งเด้อส่วนนี้เด้อทางเส้นทางหนองเหนียวหนองแตงนี่นะพุ่นถ้าเบิ่งรถใหญ่ไปรถรถใหญ่คันนี้นี่รถใหญ่คันนี้ยังบ่กล้าไปเลยรถใหญ่คันนี้ยังบ่กล้าไปหรอข่อยจะไปเวียกกันยังไปบ่ได้เออเพียงแอวเฮาพุ่นนะเพียงแอวมาขึ้นเทิงรถพุ่นแหละเด้น้ำมันท่วมเพียงแอวพุ่นมีแต่ขี่เหือข้ามแล้วเดี๋ยวนี้น่ะอืมเส้นทางหนองเหนียวหาหนองแตงนี่นะบนไฟแดงนี่นะมันไปบ่ได้รถเด้รถใหญ่คันนั้นบืนไปตาขาง <laughs> ตาข้างกลางเลยวะถ้าผู้ใดยังบืนมาบืนไปนี่ก็แม่นจูงรถย่างเด้อสิบอกให้พี่น้องเลยพุ่นน้ำท่วมความท่วมแหงเบิ่งเอาจักแหงบ่แหงจนท่วมฮอดร้านข้าวเปียกเพิ่นจะมาขายข้าวเปียกบ่ได้แล้วบัดนี้นะท่วมคักท่วมแน่นี่นะสิไปเวียกก็ไปบ่ได้นี่นะ